รถมันขี่บ่ม้วนเลยครับ
แต่มันขี่ได้เย็นปะ
ชกอัพมันบนจากโยมมัน
โอ้โบเป็นหยังโบเป็นหยังอันนี้คือรถที่เฮาจะเดินทางไปที่น้ำกวางกันนะฮะอายเพิ่นบอกว่ารถรถงามบ่ต้องเอาไปเพราะว่าต้องเอาไปจอดนะฮะเอาไปก็เอาไปจอดอยู่แคบน้ำยามันเฮก็เลยเอาจังซี่ล่ะก็เลยได้ใช้เอ่อ ขับเคลื่อนสี่ล้อ <laughs> ขับเคลื่อนสี่ล้ออันโมเมนต์ ซี อาร์ เอฟ อันนี้โคตรของโคตร ซี อาร์ เอฟ เลยนะฮะโคตรของโคตรวิบากนะฮะมีมงยึดมงกลางมงนี้นำ เอาโอเคสตาร์ทเลยเนาะ ลองสตาร์ทเพิ่งกันนะเอาสตาร์ทธรรมดาเห็นปะปกติเห็นปะ เอาเอาอันนี้ขึ้นกัน น้ำมันให้ใส่หรือเปล่า
เออมีเยอะเลยว่ะ
โอ้ โอ้ต้องใส่ขาตั้งจังสี เอาไปพาจะขึ้นน้ำเฮา โอ้ย
โอ้รถจริงโคตรเท่
เทเลยบ่
เท่เลยเยี่ยมเลย
ฮ่าฮ่า
อ้าวของอ่ะของไอ้น้อง
หืม ไปไป
คนละครับ
ขึ้นไปไปขึ้น
สุดยอด
ขาขโมยไปขึ้นครับ
อืม
ไอ้เรา
รถแรงเนาะได้แล้วว่าน้ำมัน
ขึ้นขึ้นขึ้น
พร้อมทุกคน
ขึ้นขึ้น ห้วย
รถดับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้ ผมมีมงเยียบนะบัดนี้ โอ้ น้ำท่วม โอ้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  โอ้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 ทางไหนเนาะบัดนี้
แม่ก็มี
โอ้ แนวเจ็บตีนกับผมมี
อันนี้จะที่จะน้อง
ไปฮะ ข้ามขัวไหมด้านหน้า จับจับดีอ๋อคือบ่ไปโรงเรียนเนี่ยฮะไปโรงเรียนนะโอ้ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับออกมานี้ ไป สุดยอดมันสุดยอด เรากำลังจะเดินทางไปที่สายน้ำที่ถือได้ว่ามีความสำคัญต่อเอ่อคนแถวนี้นะครับสายน้ำกว้างนะครับซึ่งแถวนั้นมีถ้ำ ถ้ำถ้ำเอ่ออยู่นะครับเป็นถ้ำโบราณเลยแล้วก็เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากโอ้โห ห้อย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  รถคันนี้ขอแค่มีน้ำมันเครื่องครับกับน้ำมันมันก็ไปได้ละ อ่าถ้าบ่มีน้ำมันก็ไปบ่ได้เหือน อ้าวฮอดแล้วบ่ โอ้เดี๋ยวสวิตช์ดับมันอยู่ไหน
ว่าแล้วบอ
แล้ว
ยังเอาเขาคือจอดไปนี่
โอ้สวิตช์ดับ
ของป้าลืมมันนั้น
อ๋อเปิดแล้วบอ
โอ้ไปใส่ลืมของบ่
ลืมน้ำเป๊ปซี่ส่งรถ
โอ้ลืมน้ำแป๊บสีบ่
เออของเฮากันใส่ในถุงเจ้า
โอ้ครับเส้นทางการเดินทางมื้อนี้นะฮะกับสาวขมลมานี่ก่อน สาวขมลเดี๋ยวให้แก้วตาถือกล่องมื้อนี้เขาโตสิพาเข้าไปทีมใส
ทีมกลางน้ำ
วาย มื้อนี้กับน้องกับเอ่อพลขับเรือนะฮะเฮาก็จะเดินทางไปที่สายน้ำที่มีความสำคัญมากๆเลยใน
ศักดิ์สิทธิ์พร้อม
สายน้ำศักดิ์สิทธิ์และก็มีความสำคัญในดินแดนแห่งนี้นะครับดินแดนบ้านทุ่งบ้านเมืองหลวงไปจนฮอดออกไปทาง
เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านทุกเขตเลยทุกคนบ่อนแหล่งน้ำแห่งนี้
เป็นคล้ายๆ คล้ายๆตลาดเนาะคล้ายๆตลาดคือยังบ่ออกอยากหาป่าอยากกินป่าเฮาไปสายตลาดแต่อยู่นี่คนแถวนี้เขาไปสายน้ำกวาง
มีทุกอย่าง แมน
สายน้ำกวางนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์
แมน
ใครเดินทางเข้าไปนั้นเว้าคำจาที่บ่สุภาพหรือเว้าเว้าหลาย เออ
เว้าเว้าบ่งามเว้าบ่ม่วน
เว้าบ่งามเออเฮาตากที่จะไปหาหาได้ป่าก็บ่ได้ป่าจักตูแต่มื้อนี้เฮาขอละเฮาขอเฮาขอเจ้าละ
ก็จะ แม่นระวังระวังคำเว้าทุกคน
<laughs> ว่า อย่าเว้าหลากหลายเฮาจะมีแค่ภาพบรรยากาศนะฮะ
แม่น
อาจจะซิมใส่โทรศัพท์เอ้ยอาจจะซิมใส่กล้องไว้ซื้อก็ได้แต่ยังไงกะ
แม่นจะว่าค่อยๆ แม่นโว้รถนี่
โอ้โอ้โอ้หลีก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 เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โทษโทษโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ใจเย็นแล้วแล้วตามหลังกันโอ้ใบพัดใบพัด
โอ้ อันนี้คนขับเรือนี่เด้โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคนคนขับเรือไปแล้วเมื่อกี้คนคนขับเรือคนขับเรือไปแล้วก็ดีจังใดเดี๋ยวถ้าติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้เฮาได้โคตรของโคตร ซี อาร์ เอฟ โคตรของโคตรวิบากอ่ะเออ
โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยเพราะว่าวิบากเฮานี่บ่สู้เลยเพราะว่า
อันนี้ก็คือเป็นสังกะสีทุกคน
จอดมองไหนนี่บ่มีเฮรุ่นนี่น่ะอีหลีลืมกุญแจลืมกุญแจที่ไว้กะบ่เป็นหยังขอแค่มีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันไปได้เบิดทุกทีที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะฮะเอาละครับติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับกับเฮานะฮะผมผู้ไทดำนะครับขาวมวลน้องแก้วตาแล้วก็ทีมงานของพวกเฮาจะมุ่งหน้าไปที่น้ำกวงกันนะฮะ
อ่ามีไปเอาซับ ทุกคนตอนนี้
ไปไปก่อนไปก่อนเลยโว้ ไป โอ้หามงเหยียบก็บ่มีไปฮะไปน้ำกวางกันครับตอนนี้ สัมผัสกับธรรมชาติบ้านทงนะครับการที่เฮาได้มานอนโฮมสเตย์ประชาชนนะฮะก็สามารถที่จะมาเอ็ดกิจกรรมจังสีใดนะฮะตอนนี้เฮากำลังจะเอ็ดกิจกรรมนี้อยู่เป็นกิจกรรมแรกในของของในมือนี้นะครับ อ่ะ ไปทางไหน รถกระเท โอ้ หมดท่าเท่าๆเลย เบรกเบรกเบรก โอ้ผมมีเบรกนาเด้อพี่น้อง เบรกตีนล้วนๆเลยโอ้โห ดับดับบ่ดับดับบ่ดับดับบ่ดับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มีงูมีควายพร้อม
งามเลย
อ่ะ โอ้ อะไรจะได้ ให้แก้วตาลง โอ้ ก็มีงูมีควายป่าพร้อมขวามือควายป่าควายป่า
คอยดอน
มีควายป่านำเด้อมันคือไก่ใช่ล่ะ นี่ สไปดิสไปน้ำกวางสไปน้ำกวาง ไปน้ำกวาง โอ้
วันนี้
โอ้ไหม
น้ำกลัว
ฟื้นนี่นี่เข้าบินไหนเข้าพี่บ่
ไปน้ำกวางไว้พูดไหน
ไว้พุ่นบ่โอ้ได้ปลดเก๋เลย
ตามหงสูนะ
อ้าวเป็นยังไงสองคนนี้
ฮะ เอ้
ม่วนบ่
ย
เอาไปเลยไป
ทาเนี้ย ออมเมียนละเครื่องเมียนละ เอาไปไปโอ้จะมาหายบ่
เออมาช่วย
นี่ ไปเฮาไปต่อ ฟืนฟืน โอ้ต้องแลนขึ้นไปทั้งเครื่องอีกทางยังไก่ ญี่ปุ่น หอนได้เนี่ย น้ำกวง ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะโอ้ยมันขึ้นเนิน ขึ้นเขาไว้บ่เนี่ย อันนี้รถ โอ้ขึ้นได้บ่เนาะปลดเกก่อน ก็เกกับเบิดละ เอากับปลดเบิดละเกกะเอามันเกหนึ่งตัวเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาละครับเราเห็นน้ำแล้วครับอันนี้คล้ายๆกับป่าชายเลนเลยเราเห็นน้ำแล้วน่าจะน่าจะหยุดกันอยู่ตรงนี้น่าจะนำเอ่อ อาร์ เอฟ ซี เฮานะฮะรถวิบากน้อยเฮาจอดไว้อยู่บอนนี้แล้วก็โอ้โหเนื่องจาก ไปต่อบ่ได้ เอา ปกติมีทางอันโทษเด้อ สิขี่ไปพังพุ้นไปบ่ได้บ่เนี่ย
มีหมู่บ้านนึงเลยผม
อ๋อมีหมู่บ้านนึงบ่โอ้สะพอแล้วเห็นเสาไฟฟ้าไว้
โอ้มีเสาไฟฟ้า เออ
โอ้
บ้านหมู่เยี่ยม
สร้างสรรค์แล้วเขาลุยไปแล้ว
บ้านเมืองเยียม
ตะกี้ตะกี้แถวนี้ก็คือน้ำท่วมอยู่หมด
น้ำท่วมบ่
ใส่เบรกตีนตะกี้
ตะกี้มันเป็นมันเป็น
นี่เป็นห้องพี่แหละ
มันเป็นทางบ่มื้อนี้น่ะ
ท่วมหมดต้นไม้นี่
เออ
ตะกี้มันเป็นทางกันบ่
ไปทางหัวมีทางฮอดผู้ใดน้ำท่วมเมื่อไรทาง
แม่มีทาง น้ำท่วมหมดเลย
อ๋อเฉพาะตอนตอนนะ
โอ้น้ำท่วม หน้าฝน
ขณะน้ำแห้งตอนมันมีน้ำขี่รถฮอดผู้เลย
อ๋อหน้าหน้าหน้าแห้งหน้าแล้งน่ะ
นั่นอะไร
หน้าแล้งโอเคถ้ามาเบิ่งหน้าแล้งเฮา หน้าแล้งน่าจะมาเบิ่งเดี๋ยวจอดรถไว้
อยู่พุ่น ยังมีหมู่บ้านตัวนึง
โอ้ยเอาเดี๋ยวจอดรถไว้ก่อนฮะจอดรถไว้ก่อน โอ้
ท่วมฮอตพี่แหละเขาน่าจะ
เดี๋ยวจอดรถไว้
เรียบทาง
เดี๋ยวเอากุญแจล็อกมาอยู่อ่ะ
เอาไปเลย
เอาโมเฮบ่
โอ้ยบล็อกแล้ว
โอ้
ตัวรถก็ได้เนาะ นี้ไปเห็นโอ้อันนี้คือไปเซิร์ฟไว้ในการ
<laughs> หมออันนี้จอดจอดอันนี้จอด
อ๋อจอดวันนี้
โอ้วิธีการจอดคือแบบ
พิงไว้
อ๋อ
เอาพิงต้นไม้
พิงต้นไม้
โอเค อ่ะแล้วแล้วเฮากับมาฮอดจุดหมายของเฮานั่นก็คือตรงนี้คืออย่างแนะนำแน่ ตรงนี้คือถนนที่ที่น้ำท่วมเป็นบ่
แม่ ถนนขาดเส้นทางทางมันขาดแล้วตอนนี้ค่ะทางบุญยังมีหมู่บ้านอยู่บ้านเมืองเยียม
ถนน อ๋อแสดงว่าหมู่บ้านแถวนี้ที่ตัดขาดจาก โลกภายนอกไปเลยเนื่องจากต้องได้ใช้เรือล่องไปเพราะว่าผมเห็นเอ่อตรงนี้ครับต้นเอ่อเสาไฟฟ้าแล่นเข้าไปตรงนี้น่าจะเป็นถนนถ้าเป็นช่วงหน้าฝน
ต้องไปใช้เรือ
ถนนตรงนี้ที่ตัดขาดไปเลยหน้าฝนจักเดือนก็ขึ้นเบิ่งเอาฮะ ประมาณประมาณสี่เดือนประมาณสี่เดือนถนนเส้นนี้ถึงตัดขาด
เห็นไปก่อมันนี่นะแม่น
การที่จะเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้ก็เรืออย่างเดียวเลยนะฮะเรืออย่างเดียวเลยขี่รถมาปื๊ด ไปต่อบ่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องใช้เรือไปนะฮะอายเพิ่นกำลังเอาน้ำออกจากเรืออยู่ เข้าไปทางพุทธละเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านลับแลนะฮะหมู่บ้านลึกลับอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในเอ่อ
ไปหมดเลยแม่นเห็นทาง
แขวงเมืองนากายแขวงคำม่วนนะครับ
คือต้นไม้ต้นนั้น
ก็เป็นเทื่อแรกที่ผมจะได้เดินทางเข้าไปนะฮะซึ่งมื้อนี้ กับทีมงานนะครับเฮาน้องสาวสองคนแล้วก็เอ่อพลขับคนหนึ่งแล้วก็ผ่านหาป่าอีกคนหนึ่งที่จะพาเฮาเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน ลับแลลับแลก็ได้นะฮะหมู่บ้านที่ตัดขาดจากโลกภายนอกและก็เบิ่งธรรมชาตินะครับใส่น้ำกวงอันนี้คือว่าน้ำกวงน้ำกวงนี้เวลาน้ำขึ้นนี่จะ น้ำปริมาณน้ำจะมหาศาลมากเลยหรือยังใดเดี๋ยวเฮาเดินทาง ไปในอีกบกี้เพล่านี้นะฮะปะ หรือยังใดเดินทางกันนะฮะเฮาก่อนที่แสงแดดจะรุนแรงกว่านี้อันนั้นเป็นทิวเขาหินปูนครับหินปูนภูเขาหินปูน เดี๋ยวก่อนไปผ่านหาปลา ค้นหาปลาเฮาบอกว่าต้องใส่หมองไว้ก่อนเพราะว่าเฮาจะเข้าไปทางพุ้นเฮาจะ น่าจะมีแหมีอย่างว่านอยู่แหละแต่ตอนนี้ใส่หมองไว้เพื่อกลับมาไปทางพุ้นบ่มีป่าเฮาก็ยังได้ป่าอยู่มองนี้อยู่หรือว่าจังใดกะบ่ฮู้นะฮะนี่กำลังใส่มองอยู่ มันคล้ายๆกับป่าโกงกางนะ เป็นต้นไม้อยู่นี่เป็นต้นไม้ที่ อยู่ในน้ำใดอยู่ในน้ำใด เงียบกิ๊บเลย เอาเดี๋ยวใส่มองใส่มองทิมไว้ ยามกลับมาเฮากับมายามได้ป่าเนาะ ได้ป่าก็เอ็ดกินกันอยู่สบายดีอันนี้เป็น
สบายดี
สบายดี
พลขับที่จะพาเฮาเดินทางเข้าไปในถนนที่มันท่วมน้ำเนาะ
แม่นแหละ
น้ำท่วมอันนี้คือเอิ้นว่าสายน้ำ
น้ำท่วม
น้ำอย่างไงน้ำกวาง
น้ำน้ำกวาง
น้ำกวางเลยบ่ตะกี้มันมีกวางหลายบ่ หรือว่าจังได
ตะกี้นะ บ่มันมันมีหูหูขวางอยู่อยู่ปากถ้ำนะเขาเอิ้นว่าน้ำกวางมันมีหูกวางกวางกวางคำ
อ๋อ อ๋อมีมีรูปกวาง
แม่นแหละ
ที่เป็นก้อนหิน
แม่นแหละ
แสดงว่ามีถ้ำ
แม่นแหละ
ถ้ำนี้เป็นถ้ำอย่างถ้ำน้ำกวางคือกัน
ถ้ำน้ำกวางเขาเอิ้นถ้ำน้ำกวาง
โอ้ดินแดนนี้คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกของชาวบ้านที่เขานับถืออยู่เนาะ
แม่นแม่น
ไซหาปูหาปลากันอยู่
เจ้า
แล้วเลยจากถ้ำกวางไปเขาบอกว่ามีหมู่บ้านลึกลับอีกหมู่บ้านหนึ่งคือหมู่บ้านอย่าง
บ้านบักเยี่ยม
บ้านวังเยี่ยมแม่นบ่ซึ่งตอนนี้ถือตัดขาดจากถนนไปละ
แม่นแหละ แม่นแหละ
จนกว่าถ้าจะกว่า น้ำมันจะแห้งจากสิแห้งมือใดเบิ่งเอาโลด
บ่ได้บ่ได้ฮู้เลย
<laughs> บ่ฮู้เลยอันนี้มันจักเดือนแล้วบ่แห้งนี่
โอ้หลายตั้งแต่เดือนหกพุ่นใด
สิเป็นปี ตั้งแต่เดือนหกพุ่นน่ะโอ้หกเดือนแล้วซะ
แม่นแหละ
หก
อืม
เกือบหกเดือนละห้าเดือนกว่าละแสดงว่า
คันมันมันสิแห้งก็ประมาณเดือน
แล้วมี
เดือนสี่
เดือนสี่โอ้โห
มันเดือนสามเดือนสี่
เดือนสามเดือนสี่พุ่นน่ะเจ็ดเดือนแปดเดือนเลย
แม่นแหละ แม่น
น้ำท่วมตัดขาดจากโลกภายนอกเจ็ดเดือนแปดเดือนแต่ เข้าไปได้ก็คือเรือ มีคนอยู่บ่อาศัยอยู่บ่
มี มี
หลายบ่หลายเติบเขาก็ไปไปมาๆอยู่เป็นบ่
แม่นแหละเรียนเฮือบ้านเขาเลย
อ๋อเฮือบ้านเขาเนาะ
อืม
เขาจะไปหน้ากายเขาจะออกมาบ้านทงเขาจะออกมาหาพี่น้อง
เขา เขาแล่นเฮือ เขามาขี่มาเฮือมา
แสดงว่าทางพุ้น ตัดขาดจากโลกภายนอกแต่ยังมีไฟฟ้าอยู่ด้วยเนาะเห็นไฟฟ้าแล่นไปอยู่
แม่น นี่ไฟฟ้าแต่ก่อนก็เอามาเอามาเอามาทางทะทุไฟฟ้านี่
ยังมีอินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยเนาะ อ๋อ
วันนี้เขาตัดมันไปทางไปบ่ได้เขาตัด
โอเค
เขาตัดแล้วเขาก็เอาไฟดึงแต่พี่ไป
อืมดึงไฟจากพี่ไปนะ
แม่น
โอเค
ตะกี้ดึงแต่พุ่นมา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวใดเฮาจะได้ไปกันในอีกบ่กี่อึดใจนี้นะฮะโดยเรือลำนี้แหละกับโซเฟอร์ซื้อจากกระหึ่งยังบ่ที่ถามซื้อเลย
ซื้อเสียง
ไอเซียงนะฮะไอเซียงผู้ใดสิมาใช้บริการเล่ากับมาได้เนาะมาได้ใช้บริการได้บ่สิเซาเมาเรือไปเที่ยวไปหยัง
ได้ได้ได้
ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้บ้านทงนะฮะมีโฮมสเตย์ประชาชนแล้วนะฮะโฮมสเตย์ประชาชนแล้วสามารถมาชมบรรยากาศจังสีใดติดตามเส้นทางการเดินทางนะฮะมื้อนี้มุ่งหน้าสู่เอ่อใส่น้ำกวางนะครับไปหมู่บ้านอย่างก็คือบ้านอย่างก็คือ
บ่เป็นหยัง บ้านมึงจะได้
บ้านอย่างก็
บ้านมึงเยี่ยม
บ้านวังเยี่ยมบ้านวังเยี่ยมนะฮะ โดยเรือลำนี้แหละ เอาโอเคถ้าพนักงานใส่หมองอยู่
บ้านนุ่นเยี่ยม เพราะว่าตอนนี้ก็คือ